ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่โพธิ์ชัยเนาะค่ะ มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ว่าปู่สิเน้นจะย้ำตัวใดให้เนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ FC ที่รอคอยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาติดตามให้แล้วเนาะค่ะ ของปู่โพธิ์ชัยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะ ว่าสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
สาธุ
ค่ะ เป็นไงเนาะค่ะ โชคหมานบ่ค่ะ
โอ้ย ดีเต็ม
เฉียดแต้มหนึ่งเนาะ อาจารย์เนาะ ในงวดที่ผ่านมา
บักแฮงนะ เลขกันจะหก
อะไร โอ้ มักหกแฮงบ่งวดที่ผ่านมา เฉียดแต้มเดียวนะคะเนาะ งวดนี้มักเป็นตัวใดคะ
ซื้อ 968 มันเป็นไหนวะ
68 ป่ะ
ลอตเตอรี่สามใบวะ
ซื้อตัวใดค่ะ ลอตเตอรี่สามใบ
968
968 โอ้
ได้สิ
เสียรางวัลที่หนึ่งว่ะ
ไอ้ที่ยามใดบ่ ก็ปู่มันช่วยไว้จังซั่นน่ะ
โอ้
ช่วงไหน
ปู่เพิ่นบอกว่าเป็นตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
เอ้ย ปีนี้น่ะได้สิเป็นไง
อ๋อ
มันสำมวนเดือนนี้หรือวันใดวะ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์เขียนให้เนาะค่ะพี่น้อง เอาสีน้ำเงินเขียนกันค่ะอาจารย์ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว มีฝันมีหยังบ่คะ
มันเป็นที่มีคนที่เอาหยังให้หลายนั่นน่ะ เอา มันบ่อยากได้ ไปไสก็มีแต่ผู้ที่เอาให้
แต่บ่เอาบ่คะ
บ่เอา หูเมียก่อน
ก็สิ
เฮาสิเอาจังซี่นะ มันหูเมียก่อน
โอ้
แต่กี้มันหนัง
ค่ะ แต่ว่าฝันว่าอั่นมีแต่คนสิเอาหยังให้เนาะค่ะเนาะ รอพระอาจารย์เพิ่นเขียนให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ล่ะ
ออกอีกบ่ค่ะตัวนี้97นี่ไหม
หันหัวลงอะไร
หันหัวลงเป็น67บ่ค่ะ อันนี้ตัวเน้นบ่นี่ค่ะเป็นเลขล่างบ่คะสองคู่นี้
เลขล่าง
อ๋อสองคู่นี้เป็นเลขล่างอันนี้เป็นเลขบน ให้แค่นี้เนาะค่ะปู ให้แค่สามคู่เนาะ สามตัวนี้ตัดเลนเอาบ่ค่ะหรือว่าจังใด
ตัดเลนนะ
อ๋อค่ะ ผู้เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ค่ะ
วันได้เฮ็ดแล้วมื้อแลงนั่นแหละ
อ๋อมื้อแลงวันพระ สันลูกก็สิได้เข้ามาตามอีกตัวสันเลขขันน้ำมนต์
คือจังว่ากัน แล้วมาท่านปู่ก็สิโทรไปบอกนำเพิ่นเอา
<laughs> ค่ะ ให้ปู่ให้พระอาจารย์โทรไปบอกกันเลยเนาะ ขันเฮ็ดขันน้ำมนต์แล้วนะคะ เอาเลขขันน้ำมนต์นำ ตัดเล่นนะคะเนาะ มีฝันเพิ่มเติมอยู่บ่ค่ะอาจารย์หรือว่าจังได
โอ้โห
อัน85กับ97นี่เป็นล่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอัน97นี่กลับหัวแม่นบ่ค่ะ นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะพระอาจารย์ก็ ให้เป็นแนวทางนะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบเด้อค่ะ เลข3ตัว968นะคะตัดเลนเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัดเลนเอานะคะก็คือ เลขล่างให้85กับ97พระอาจารย์ว่าเก้าก็กลับหัวเอานะคะเป็น67นะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะเนาะ พระอาจารย์ซื้อตัวใดก่อนลอตเตอรี่968ซื้อ3ใบ มักตัวใดสุดๆนี่ค่ะคำเป็นว่าเน้น
ก็มันกลับหน้ากลับหลังอีกก็ว่าเพิ่นตามเด่นนี่ปู่ก็ มักตก มันได้หันหัวขึ้นบ่หามเป็น98จังซี่ตอนเฮาก็เฮาเล่นได้อีก
อ๋อก็
เฮาต้องหันหัวขึ้นหันหัวลงนำกัน
ค่ะ
วันต่อมาเดียวก็เพิ่นเคย เฮ็ดเทื่อนึงแล้วนะ ถ้าเพิ่นให้มาจังซี่ปุ๊บมันเที่ยจังซี่อันเที่ยมันก็ออกข้างนี้ อันเที่ยมันก็เข้าเบิดอันเที่ยมันก็
ค่ะ
ตัวนี้อันเที่ยก็มาตัวซี่
ก็คือว่าตัดเลนได้เลยนะคะเนาะ 3ตัวตัดเลนเลยนะคะ
นั่นเลย
เพิ่นว่าเพราะว่าบางเทื่อก็ให้พี่น้องตัดเลนนำนะคะเคยออกเนาะพี่น้องเนาะ98ก็เคยออกนะคะกลับหัวสิเนาะพี่น้องหันกลับหัวก็สิเป็น98 96 68เนาะพี่น้องก็ อยู่ประมาณนี้นะคะ พี่น้องตัดเล่นเอานะคะ พระอาจารย์ว่านะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะ พี่น้องคะไว้ถ้าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เนาะบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันเด้อค่ะ ระหว่าง68กับ85กับ97นี่มักคู่ใดพิเศษอาจารย์ เน้นให้นี่เป็นหยังค่ะ
เอาไปเน้นปูก็มัก85พุ่นแหละ
มัก85
มันเลขล่าง
มัก85ให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้ปู่เพิ่นเขียนเน้นให้ก่อนนะคะ ตัวเพิ่นมักนะคะ พี่น้อง
อืม ปูมัก
แต่คนสิเอาหยังให้เนาะค่ะเนาะ
อืม
รอพระอาจารย์เพิ่นเขียนให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ล่าง
ออกอีกบ่ค่ะตัวนี้
อืม
97นี่ไหม
อืมหันหัวลงเลย
หันหัวลงเป็น67บ่ค่ะ
อืม
อันนี้ตัวเน้นบ่นี่ค่ะเป็นเลขล่างบ่คะสองคู่นี้อ๋อสองคู่นี้เป็นเลขล่าง อันนี้เป็นเลขบน ให้แค่นี้เนาะค่ะปู่
อืม
ให้แค่สามคู่เนาะ
อืม
สามตัวนี้ตัดเลนเอาบ่ค่ะหรือว่าจังใด
ตัดเล่นนะ
อ๋อค่ะ ผู้เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ค่ะ
วันได้เฮ็ดแล้วมื้อแลงมื้อแหละ
อ๋อมื้อแรกวันพระ
อืม
สันลูกก็สิได้เข้ามาตามอีกก็สันเลขขันน้ำมนต์
คือจังว่ากันแล้วบ่ทันปู่ก็สิโทรไปบอกนำเพิ่นเอา
ค่ะ ให้ปู่ให้พระอาจารย์โทรเข้าไปบอกกันเลยเนาะ
อืม
ขันเฮ็ดขันน้ำมนต์แล้วนะคะ เอาเลขขันน้ำมนต์นำตัดเล่นนะคะเนาะมีฝันเพิ่มเติมอยู่บ่ค่ะอาจารย์หรือว่าจังได
โอ้โห
อัน85กับ97นี่เป็นล่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอัน97นี่กลับหัวแม่นบ่ค่ะ นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะพระอาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางนะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบเด้อค่ะ เลข3ตัว968นะคะ ตัดเลนเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัดเลนเอานะคะ ก็คือเลขล่างให้85กับ97พระอาจารย์ว่าเก้าก็กลับหัวเอานะคะ เป็น67นะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะเนาะ พระอาจารย์ซื้อตัวใดก่อนลอตเตอรี่968ซื้อ3ใบ มักตัวใดสุดๆนี่ค่ะคำแม่นว่าเน้น
ก็มันกลับหน้ากับหลังนี่ก็ว่าเพิ่นตามเล่นนี่ปู่ก็ มักตก มันได้หันหัวขึ้นบ่หามเป็น98จังซี่แต่เฮาก็เฮาเล่นได้อีก
อ๋อก็
เฮาต้องหันหัวขึ้นหันหัวลงนำกัน
ค่ะ
วันต่อมาเดียวก็เพิ่นเคย คิดเทื่อนึงแล้วนะ ถ้าเพิ่นให้มาจังซี่ปุ๊บมันเที่ยจังซี่อันเที่ยมันก็ออกข้างนี้ อันเที่ยมันก็เข้าเบิดอันเที่ยมันก็
ค่ะ
ตัวนี้อันเที่ยก็มาตัวซี่
ก็คือว่าตัดเลนได้เลยนะคะเนาะ 3ตัวตัดเลนเลยนะคะ
นั่นนี่
เพิ่นว่าเพราะว่าบางเทื่อก็ให้พี่น้องตัดเลนนำนะคะเคยออกเนาะพี่น้องเนาะ98ก็เคยออกนะคะกลับหัวสิเนาะพี่น้องหันกลับหัวก็สิเป็น98 96 68เนาะพี่น้องก็ อยู่ประมาณนี้นะคะพี่น้องตัดเลนเอานะคะพระอาจารย์ว่านะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องคะไว้ถ้าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเป็นแนวทางนะคะเนาะบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันเด้อค่ะ ระหว่าง68กับ85กับ97นี่มักคู่ใดพิเศษอาจารย์ เน้นให้นี่เป็นหยังค่ะ
โอ้ เอาไปเน้นปู่ก็มัก85พุ่นแหละ
มัก85
มันได้ล่าง
มัก85ให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ปู่เพิ่นเขียนเน้นให้ก่อนนะคะ ตัวเพิ่นมักนะคะพี่น้อง
อืม อืม
มักตัวนี้บ่ค่ะ
อืม
โอ้นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์มักตัวนี้ว่าซั่นพี่น้อง มัก 96 กับ 85 ว่าซั่น แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื้อ 968 ติค่ะ 96 บ่มีติ คือได้ 968
มันบ่มี
เออ แต่มัก 96 เนาะ แต่ก็ตัดเล่นเด้อค่ะพี่น้อง สามตัวนะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางนะคะ พี่น้องก็มีหน้าที่พิจารณา